สวัสดีค่ะ วันนี้มีปกน่ารักน่ารักมาแจกกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานต่อไปด้วยนะคะ อ่าวันนี้แถมฟอนต์น่ารักน่ารักใน Point ด้วยนะคะ สามารถดาวน์โหลดปกได้ทางลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มการลงฟอนต์ในเครื่องก่อนนะคะ แล้วค่อยบอกวิธีการแก้ไขปกกันค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นไฟล์ซิปแจกปกดังนี้นะคะ เมื่อทำเมื่อทำการโหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกขวานะคะ แตกไฟล์ออกมานะคะ Extra here ค่ะ อ่า ก็จะเป็นไฟล์โฟลเดอร์แจกปกนะคะ จากนั้นให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเจอแจกปกจาก PowerPoint นะคะ แล้วก็เป็นฟอนต์นะคะ ให้ทำการแตกไฟล์ฟอนต์ก่อนนะคะ คลิกขวาเลยค่ะ แล้วก็ Extra here นะคะ อ่า ฟอนต์ก็จะมาตรงนี้แล้วนะคะ ให้ทำการคลิกขวานะคะ แล้วก็ Copy ค่ะ หรือจะกด คอนโทรล C ก็ได้นะคะ แล้วให้ไปที่ตัวรูปแว่นขยายนะคะ ของคุณครูเป็น Windows สิบ นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า Control Panel เข้าที่ Control Panel เลย คลิก จากนั้นให้ไปที่ Clock ตัวนี้นะคะ รูปโลก แล้วก็เข้าตัวนี้เลยค่ะ แล้วไปที่ฟอนต์นะคะ จากนั้นเราก็ทำการคลิกขวาแล้วก็วาง หรือกด คอนโทรล V ก็ได้เช่นกันนะคะ Ctrl แล้วก็ V อันนี้ทำการลงฟอนต์ไปแล้วมันเลยบอกว่าให้ตรงทับไหม แล้วก็ตอบ yes เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีฟอนต์ก็จะไม่มีการมาถามนะคะ อ่ะ ลงเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดได้เลย จากนั้นก็เราจะมาแก้ไขปกใน PowerPoint กันนะคะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปใน PowerPoint ปกแผนเลยค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นหน้าตาปก ปกแผน การจัดการเรียนรู้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่าง สามารถขยายให้ใหญ่ขึ้น ในนี้นะคะ สามารถแก้ไขปกได้นะคะ อยากจะเป็นวิจัยในชั้นเรียน หรืออยากจะเป็นสื่อสื่อการเรียนรู้อะไรก็ได้นะคะ อันนี้ทำแบบฟอร์มไว้เฉยๆตรงนี้ก็สามารถแก้ไขได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าทำกล่องบล็อกไว้ให้นะคะ ตรงนี้ ส่วนตา ตาโรงเรียนก็นำออกได้นะคะ แล้วก็ลบทิ้งได้ แล้วก็นำมาใส่ใหม่ได้นะคะ เป็นตาโรงเรียนของตัวเองนะคะส่วนชั้นประถมศึกษาก็แก้ไขได้เช่นกันนะคะ ปีการศึกษาแก้ไขได้เช่นกันค่ะ ชื่อก็แก้ไขได้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าชื่อเป็นชื่อของตัวเองทำแล้วก็ตำแหน่งให้เรียบร้อย ชื่อโรงเรียนด้านล่างแก้ไขได้หมดเลยนะคะส่วนจะมาบอกวิธีการใส่รูปภาพนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงรูปภาพเป็นของตัวเองนะคะ ให้ทำการคลิกขวาที่รูปนะคะ แล้วไปที่ Format Picture ตัวนี้เลยนะคะ จากนั้นให้ไปที่รูปกล่องเทสีตัวนี้นะคะ แล้วไปที่ Fill ตัวแรกเลยค่ะ แล้วให้มาที่คำว่า Picture or Texture Fill ตัวนี้นะคะ ตัวที่สี่ แล้วก็ไปที่ไฟล์ จากนั้นก็ไปที่ค้นรูปของเราที่เราจะเอามาใส่แทนนะคะสมมุติว่าเอาภาพท่องเที่ยวมาแทนกดที่รูปภาพแล้วก็ insert เข้ามาเลยปึ๊บ มันก็จะมาแทนให้นะคะ อันนี้เหมือนกันคลิกที่รูปกดที่ไฟล์ กดที่รูปที่ตัวเองอยากจะเปลี่ยนแล้วก็ insert อันนี้เหมือนกัน ทำอย่างนี้เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสี่ภาพสุดท้ายปึ๊บ แล้วก็อย่างนี้อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สามารถแก้ไขได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ อันนี้เป็นปกหลังนะคะ ปกหลัง ขอปิดก่อนนะ อ่า ย่อนิดนึงจะได้เห็นเต็มๆ อ่า อันนี้คือปกหลัง นี่คือปกหน้า ค่ะ อันนี้คือการแก้ไขของไฟล์ PowerPoint นะคะ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะ งั้นวันนี้ขอไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ